I got that James Dean daydream look in my
So it's gonna be forever, or it's gonna go
สวัสดีเพื่อนๆ
eye.
down.
ชาว YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ memii ก็จะมา Review ตัว GS Spa นะของ Nuskin นั่นเอง เจ้าตัวนี้นะคะมันมีดียังไงวันนี้ memii จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ แล้วก็จะมาสาธิตวิธีการทำด้วย เจ้า Nuskin ตัวนี้นะคะ เป็นตัวส่วนช่วยในการลดสิวนะคะ หน้าใสแล้วก็ยกกระชับใบหน้านั่นเอง ขอบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นตัวที่ ผู้หญิงทุกคนควรที่จะมีติดบ้านเอาไว้ทำให้หน้า V shape แล้วก็โหยหน้าใสหน้าเด็กเลยแหละ แล้วก็จากที่ใช้ครั้งแรกนะคะ ก็หน้าเรียวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะว่ามันจะหน้าเรียวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เหรอ แต่ว่าพอลองไปแล้วเนี่ยเราเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยในเรื่องของรูขุมขนนะคะ แล้วก็หน้า V shape หน้าแบบที่มันเรียวขึ้นกระชับมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยเหมาะมากสำหรับสาวๆที่เข้าคลินิกบ่อยชอบทำทรีทเมนต์ชอบไป spa หน้าให้คนนวดหน้าให้อย่างนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเหมือนเราทำ spa เองที่บ้านง่ายๆ แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองไม่ยากเลยนะคะ วิธีการทำก็ง่ายแสนง่าย เจ้าเครื่องนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนหัวได้มีหัวมาให้ทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะคะ จะมีหัวนี้จะใช้กับใบหน้านะคะ หัวต่อไปนะคะเป็นหัวนี้ หัวแบบนี้สาวๆต้องชอบมากๆแน่ๆเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เอาไว้ลดไขมันนะคะ ช่วยลดไขมันเน้นเฉพาะจุดนะ อย่างเช่นเรามีปัญหาไขมันที่เนี้ยงหรือแก้มนะคะ เราก็สามารถวนไปอย่างนี้เลย มันก็จะมีครีมที่เอาไว้สำหรับช่วยผลักช่วยลดตัวไขมันนะคะ เฉพาะจุดสาวๆห้ามพลาดเลยนะ มันเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบไปฉีด meso fat หรือว่าไปลดไขมันหรือไปฉีดใบหน้าให้เล็กลงนะคะ มีตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องไปเสียเงินเยอะๆให้กับการฉีดนะคะ แล้วก็มันก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า แล้วก็ระยะยาวมากกว่าด้วยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นหัวรูปร่างแบบนี้ หัวแบบนี้นะคะ ก็คิดว่าสาวๆที่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยน่าจะชอบ เพราะว่าคนที่มีปัญหาเรื่องร่องแก้มนะคะ รอยร่องใต้ตา รอยย่นที่หน้าผาก หรือว่าเป็นรอยร่องลึกที่อยู่บนใบหน้าเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้นะคะ เน้นเฉพาะจุดเนี่ย ก็จะช่วยลดรอยพวกนั้นได้ด้วยนะคะ ตัวถัดมานะคะจะเป็นตัวซี่ๆแบบนี้ก็จะใช้กับผมนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงนะคะ หรือว่าผมไม่แข็งแรงนั่นเองก็จะช่วยบำรุงไป ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวมี่จะมาสาธิตการใช้ตัว Nuskin ตัวนี้นะคะ กับใบหน้า การที่เราจะใช้กับใบหน้าได้นะคะ จะต้องมีตัวนี้ก่อนนะคะทรีทเมนต์สองตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว pre treatment นะคะ หรือว่าเรียกกันว่าเป็นตัว detox ผิว จะช่วยเรื่องลดสิวช่วยขจัดสิ่งสกปรกบนใบหน้านะคะ แล้วพอหลังจากทำอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ตัว ต่อมาที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวทรีทเมนต์นะคะ ซึ่งบำรุงไปด้วยแร่ธาตุหลายชนิดมากๆ แล้วก็มีวิตามินหลายๆชนิดเลยรวมอยู่ในนี้นะคะ จะเป็นตัวการที่ทำให้ใบหน้าเราเนี่ยกระชับเต่งตึงขึ้นนะคะ จากการใช้ตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปล้างหน้าก่อนดีกว่านะคะ ก็ทำหน้าให้เปียกนะคะ แล้วเรามาขั้นตอนต่อไปกันเลย ล้างหน้าแล้วนะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่าลืมนะคะว่าหน้าต้องเปียกแล้วก็มือต้องเปียกด้วย ขั้นตอนแรกนะคะ การใช้เจ้าตัวนี้นั่นเอง บีบลงไปที่มือนะคะ แล้วก็ทาไปบนหน้าเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นขั้นตอนการดีท็อกซ์ผิวนะคะ การขจัดสิวเสี้ยนนะคะ แล้วก็ช่วยให้หน้าเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้น เพราะว่าตัวนี้จะช่วยดูดสิ่งสกปรกนะคะ ที่เกาะอยู่บนหน้าเราค่ะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะทั่วใบหน้าเลย อย่างแรกนะคะ อย่าลืมให้มือเปียกด้วยนะคะ แล้วก็แตะมือไปบนนี้ อย่างนี้นะคะ แตะไว้บนหลังเครื่องแล้วก็กดไปที่เลขหนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นก็วางบนนี้จนกว่าจะมีเสียงตืด เมื่อกี้มีเสียงตืดนะคะ ก็เริ่มได้เลย ขั้นตอนนี้ใช้เวลา สอง นาทีด้วยกันนะคะ ก็ขัดขัดวนๆไป สอง นาทีเลย แบบพอวนๆอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับการขจัดพวกลูกคุ้มขนสิวเสี้ยนอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่บนใบหน้าเรานะคะ เครื่องจะมีเสียงตื้อตลอดนะคะ ก็คือเครื่องเนี่ยกำลังทำงานอยู่นะคะ ในขณะที่ใช้อย่าละเครื่องออกจากใบหน้านะคะ ให้เครื่องติดกับใบหน้าตลอด ก็วนๆๆๆอย่างนี้ไปนะคะ เรื่อยๆ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็จะมีเสียงตืดๆๆอย่างนี้เป็นการบอกนะคะว่าตอนนี้เสร็จแล้วขั้นตอนนี้ ก็เดี๋ยวไปล้างหน้ากันนะคะ อย่าลืมล้างหัวอันนี้ด้วยนะคะ ล้างหน้ามาสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยตึงขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าสะอาดมากขึ้นนะคะ รูขุมขนก็เริ่มกระชับมากขึ้นด้วย มาต่อกันเลยดีกว่ากับขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการผลักทรีทเมนต์ของเรานั่นเอง เป็นตัวทรีทเมนต์นะ ที่ทำให้หน้าของเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสแล้วก็กระชับมากขึ้นนะคะ ก็บีบทำขั้นตอนเดียวกับตัวแรกเลยนะคะ เจ้าตัวทรีทเมนต์ของ Nuskin ตัวนี้ที่เขาให้มาพร้อมกับการทำสปาหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยมีแร่ธาตุแบบหลายชนิดมาก แล้วก็มีวิตามินทั้งหมด สามสิบสอง ชนิดด้วยกันเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะบำรุงเราได้ครอบคลุมในหลายๆด้าน แต่ว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่ามี่เนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย มากเป็นคนที่ผิว sensitive มากๆ คือเคยแพ้เครื่องสำอางมาค่ะ แบบผดอะไรอย่างนี้ขึ้นเต็มไปหมดเลย ก็เลยระวังการที่จะเลือกใช้เครื่องสำอาง เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับใบหน้ามากขึ้นนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยมี confirm เลยว่าไม่แพ้แน่นอน เจ้าตัวทรีทเมนต์อันเนี้ยก็จะเป็นกลิ่นที่ออกธรรมชาตินะ เพราะว่า ตัวทรีทเมนต์เนี้ยไม่ใส่สีแล้วก็ไม่แต่งกลิ่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นสีที่ได้เนี่ยก็จะเป็นของที่มาจากธรรมชาติหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่แพ้แอลกอฮอล์แพ้วิตามินซีก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ทาเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำให้มือเปียกด้วยนะ ขั้นตอนนี้นะคะก็เหมือนขั้นตอนแรกเลย วางมือที่เปียกนะคะ ลงไปบนเครื่องแล้วก็กด แต่คราวนี้น่ะเรามากดเป็นเลขสองนะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาทั้งหมดสามนาทีด้วยกันนะคะ ก็วางไปจนกว่าจะมีเสียงตื้นนะ คราวนี้นะคะเรามีปัญหาที่จุดจุดไหนเนี่ยเราก็เน้นย้ำไปจุดจุดนั้น อย่างเช่นเรามีแก้มเยอะเราอยากจะยกกระชับแก้มนะคะ ก็เน้นดึงมันขึ้นไปแบบนี้นะคะ แต่ว่าอย่าเน้นกดลงนะ เพราะว่ากดลงเนี่ยมันก็เหมือนกับเราไปให้มันย้อยลงไปอีกนะคะ ยังไงเราก็ต้องดึงขึ้นเอาไว้นะคะ ที่จริงรู้จักเจ้าเครื่องเนี้ยเพราะว่าลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วเป็นคนที่หน้าเด็กมากอะ่ะ คืออายุลูกแก้วมากกว่ามี่อีก แต่แต่หน้านี่ เผลอๆเด็กกว่ามี่ด้วยซ้ำนะคะ ก็ไปถามเคล็ดลับมาว่า เฮ้ย ทำไมหน้าเด็กอะ่ะ คือลูกแก้วเขาก็ใช้เครื่องตัวนี้มานานมากแล้ว โอ้โห เพราะฉะนั้นนะคะ คิดว่า ผลพลอยได้จากเครื่องนี้ในระยะยาวเนี่ย มันเป็นอะไรที่คุ้มมากจริงๆ ก็เลยแบบลองซื้อมาทดลองใช้ดู หลังจากที่ใช้เจ้าเครื่องนี้มาประมาณสามครั้งนะคะ ก็รู้สึกได้ถึงการตึงกระชับนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะ แล้วก็สามครั้งที่ใช้มาเนี่ย ก็รู้สึกว่ารูขุมขนเนี่ยแคบลงกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยเรียวมากขึ้นด้วย เพราะว่ามันจะยกกระชับแก้มขึ้นไปไง เอาจริงๆนะเครื่องเนี้ยไม่แพงเลยนะ ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วก็เทียบกับผลระยะยาวที่เราจะได้นะคะ ลองนึกภาพว่าถ้าเราจะต้องไปเข้าคลินิกบ่อยๆ เข้าไปทรีทเมนต์ ไปสปาหน้า ไปนู่นไปนี่ไปทำเกี่ยวกับหน้าเนี่ยบ่อยๆ ลองนึกดูว่าเราไปต่อปีเนี่ยคิดเป็นเงินเท่าไหร่ โอ้โห ราคานี้ หนาวสั่นอยู่เหมือนกันอะแต่ถ้ามีเครื่องนี้นะคะ เราทำเองได้แล้วก็ใช้เวลาเพียงห้านาทีเท่านั้น นั่นไง เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้มันดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดแล้ว จากนั้นอะ ไปล้างหน้ากัน อย่าลืมล้างหัวนี้ให้สะอาดด้วยนะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะหน้าก็จะเต่งตึงขึ้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองย้อนไปดูตอนที่ก่อนทำนะ ว่ามันแบบ กระชับขึ้นไหมเรียวขึ้นไหมนะคะ เราก็จะรู้สึกว่ามันกระชับตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยนะ รู้สึกว่าหน้าเนี่ยนุ่มนิ่มสบายมากๆเลย พอหลังจากที่เราล้างหน้าทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะทาครีมบำรุงของตัวเราเองได้เลยนะคะ ใครที่สนใจเจ้าตัว Nuskin ตัวนี้นะคะ ทัก memii มาได้เลยนะคะใน inbox หรือไม่ก็ add ไลน์มี่มาได้เลย memii เป็นคนตอบเองนะคะ ใครที่อยากได้เครื่องนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆบ้าง รับรองเลยว่าคุ้มมากๆ
สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ